สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนและศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสระน้ำสาธารณะบ้านหนองผำอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ทรงติดตามการดำเนินโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการสามจังหวัดได้แก่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษสี่ร้อยสี่สิบหกคนพื้นที่ผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ โอกาสนี้ทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนอำเภอสำโรงทาบได้แก่กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลหนองฮะมีสมาชิกสามสิบสามคนพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานสองร้อยสี่สิบห้าไร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้กว่าแปดสิบเจ็ดตันโครงการผลิตไก่พื้นบ้านและเป็ดไข่พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนสามารถผลิตพันธุ์เป็ดไข่กว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ตัวไก่ประดู่หางดำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัวและเป็ดเทศกว่า หนึ่งหมื่น ตัว ด้านการใช้เครื่องอัดฟางพระราชทานสามารถอัดฟางได้ สามพันสองร้อย ก้อนช่วยให้สมาชิกลดค่าใช้จ่ายได้เกือบ หนึ่งแสน บาท กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลเกาะแก้วมีสมาชิก สี่สิบเจ็ด คนพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน สามร้อย ไร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลิตเมล็ดผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตันแบ่งเป็นทำนาโดยการดำมือ สามสิบสาม คนและใช้รถดำนา สิบสี่ คนซึ่งการใช้รถดำนาพระราชทานสามารถประหยัดเวลาและลดต้นทุนการผลิตสมาชิกได้ปลูกพืชหลังนาเช่นถั่วพร้าปอเทืองและถั่วลิสงเพื่อสร้างรายได้เสริม กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลหนองไผ่ล้อมมีสมาชิก สี่สิบ คนพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน สองร้อย ไร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้กว่า สามสิบ ตันเนื่องจากมีสมาชิกประสบอุทกภัยจากพายุโนรู สิบหก คนพื้นที่เสียหาย เจ็ดสิบห้า ไร่จึงได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานกว่า หนึ่ง ตันนอกจากนี้มีเกษตรกรตำบลหนองไผ่ล้อมประสบอุทกภัย สี่ หมู่บ้านพื้นที่เสียหาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานกว่า ยี่สิบ ตัน ในการนี้สมาชิกกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลหนองฮะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคและกระบือสิบหกตัวที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ในโครงการโคกระบือพระราชทานซึ่งสมาชิกบางคนได้รับพระราชทานก่อนหน้านี้ โอกาสนี้พระราชทานโคและกระบือแก่สมาชิกที่เหลือสำหรับนำไปเลี้ยงเพื่อนำมูลไปเป็นปุ๋ยบำรุงดินเพื่อลดละเลิกการใช้สารเคมีโดยปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเวชภัณฑ์สำหรับดูแลรักษาโรคโคกระบือสิบหกชุด สระน้ำสาธารณะบ้านหนองผำเป็นหนึ่งในสิบสระน้ำสาธารณะที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาขุดหรือปรับปรุงสระน้ำสาธารณะมีพื้นที่เจ็ดไร่สามงานแบ่งเป็นพื้นที่ขุดสระสองไร่ส่วนพื้นที่รอบสระห้าไร่สามงานจัดสรรให้คนในชุมชนปลูกผักปลอดภัยปลูกไม้ผลในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันมีโรงผลิตน้ำดื่มสามารถส่งน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรแก่คนในชุมชนอย่างเพียงพอที่ผ่านมามูลนิธิชัยพัฒนาได้ปรับปรุงและขุดสระน้ำในแปลงนาของกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานตามความประสงค์ของเจ้าของที่และเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ไปแล้วหกร้อยสามสิบสระเพื่อใช้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้า ในการนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนทั้งสามกลุ่มโดยมีพระราชดำรัสชื่นชมการปฏิบัติงานของเหล่าสมาชิกที่มีพัฒนาการดีขึ้นทุกปีสามารถรักษามาตรฐานปลูกข้าวแบบประณีตช่วยให้สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพพร้อมสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติช่วยเพิ่มมาตรฐานการผลิตคุณภาพสำหรับการจำหน่ายในตลาดทั้งในและต่างประเทศและทรงกล่าวถึงการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและขยันขันแข็งแม้มีอุปสรรคก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริอำเภอสำโรงทาบโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริและทอดพระเนตรการดำเนินงานผลิตและเก็บสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้พระราชทานพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้ากว่า หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น กิโลกรัมซึ่งสำรองไว้ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์แก่ราษฎรที่ประสบภัยแล้งและอุทกภัยในจังหวัดมหาสารคามอำนาจเจริญบุรีรัมย์นครราชสีมายโสธรและศรีสะเกษรวม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบแปด รายไปเพาะปลูกในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายกว่า แปดหมื่นแปดพัน กว่าไร่ ส่วนโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลพันธุ์ดีเช่นมะนาวมะม่วงทวายขนุนมะขามป้อมให้ชุมชนนำไปปลูกริมถนนและที่สาธารณะโดยชุมชนที่ได้รับพระราชทานจะช่วยกันดูแลให้เจริญเติบโตและแบ่งปันผลผลิตไปบริโภค ปีที่ผ่านมาสมาชิกประสบปัญหาหอยเชอรี่กัดกินกล้าอ่อนต้นข้าวจึงใช้กากเมล็ดฉาน้ำมันพระราชทานจากศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียและน้ำมันพืชอื่นกำจัดหอยเชอรี่ได้ผลเป็นอย่างดีทั้งยังส่งเสริมด้านปศุสัตว์แก่ชุมชนโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาแนะนำการดูแลสุขภาพสัตว์และสนับสนุนการผสมเทียมโคและกระบือพระราชทาน ส่วนมูลนิธิชัยพัฒนาจัดทำการ์ตูนสื่อผสมออนไลน์นิทานจันทร์กะผักตอนพริกปู่เมธเพื่อเผยแพร่เรื่องราวการคัดเลือกพันธุ์พืชผ่านเว็บไซต์มูลนิธิ กรมวิชาการเกษตรได้ออกใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้าให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา มีเมล็ดพันธุ์ที่แจ้งรายละเอียดแล้ว สามสิบสาม ฉบับในพืชสองกลุ่มได้แก่เมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกเจ้าและเมล็ดพันธุ์ผัก และกรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมการใช้พืชปรับปรุงดินในพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์สนองพระราชดำริส่งเสริมการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติด้วยเปลือกไม้อาทิมะเกลือ ว่าเพกา มีชุมชนในจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมสี่กลุ่มได้แก่บ้านหนองแคนบ้านกุ่งบ้านโคกไสงามและบ้านกาญจโรงรวมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายผลิตภัณฑ์ส่งขายณร้านพัดพัดส่วนผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกของราษฎรของราษฎรบ้านหนองไผ่อำเภอศรีขอรภูมิทางโครงการพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสาขาวิชาการออกแบบสิ่งทอคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจัดทำโครงการพัฒนาการออกแบบอย่างยั่งยืนช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของท้องถิ่น จากนั้นพระราชทานรางวัลแก่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนที่สามารถผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าผ่านเกณฑ์เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานจำนวนสี่สิบห้ารายสำหรับสมาชิกที่ผลผลิตไม่ผ่านเกณฑ์มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนารับซื้อเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานสีเป็นข้าวสารจำหน่ายภายใต้ชื่อข้าวหอมมะลิจันทร์กระผัก จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถเกี่ยวนวดข้าวเพื่อใช้ในกิจกรรมผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานของศูนย์ ในการนี้มีพระราชดำรัสกับสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนและคณะผู้ปฏิบัติงาน
ประเทศไทยเรื่องการเกษตรเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อาจจะไปคนหลายคนอาจจะไปทำงานอื่นๆ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่มีคนที่ทำงานเกษตร บ้านเมืองของเราก็ น่าจะ ไปไม่ได้ไปไม่รอด เหมือนกับที่ต่างๆเขาก็ต้องหันกลับมา ส่งเสริม การเกษตรกันอย่าง มากในเรื่องข้าวนี่จะเห็น ได้ว่า ประเทศ รอบข้างเราที่ มี ข้าวเป็นอาหารหลักเหมือนกับเรานั้น เขาก็จะส่งเสริมให้มีพันธุ์ข้าวที่ที่ดี มี ในเรื่องน้ำเรื่องดินให้ผลิต ได้ มาก เพียงพอและ ไม่ใช่ว่า มีจำนวนมาก เฉยๆแต่มีคุณภาพที่ดีขึ้นดีขึ้น เราก็อยู่อยู่นิ่งไม่ได้ก็ต้องทำให้ ให้ดีอย่างที่ เห็นแล้วก็
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งภาคเช้าและบ่ายโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์ สี่ คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีโทและเอกเข้ารับปริญญาบัตรรวม สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมีพันธกิจหลัก ห้า ด้านได้แก่ ด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้านการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครู ให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา ทั้งภาครัฐเอกชนในและต่างประเทศ ด้านการบูรณาการการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการ เพื่อสร้างและประยุกต์ใช้องค์ความรู้ และด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการ ให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงโดยใช้หลักธรรมาภิบาล นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่โดดเด่น ทั้งมิติด้านเศรษฐกิจและสังคม อาทิผลงานวิจัยด้านส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพ ในการใช้ทรัพยากรสะอาด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านการยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน และให้บริการการเงินแก่วิสาหกิจขนาดเล็ก และขนาดกลาง สี่สิบแปด ผลงาน ผลงานวิจัยด้านระบบการศึกษา รูปแบบการศึกษา หลักสูตรและการสอน แปดสิบห้า ผลงาน อาทิความร่วมมือของจตุภาคี ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับคนพิการ และสมรรถนะที่มีผลต่อการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สมญานามราชา